คำถามไฮไลท์เลยนะครับ นมพี่กวางกี่ซีซีครับ
อุ้ย
ไหนมาดูดิ
ใครถามเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่องใครนะ
ช่องเขาดิ
ช่อง KKTV นะทุกคนวันนี้เราก็จะมาตอบคำถาม Q&A นะทุกคน
ก็เคยถามไปนานแล้วเนาะตั้งแต่แบบ
นานมาก
เคยตั้งแต่แบบสมัย stream ประมาณ 5-6 เดือนที่แล้วอะโอเคไม่ต้องรีรอนะเดี๋ยวรีบตอบคำถามเลยดีกว่า Q&A พี่เคยมีอะไรกันไหมครับตอบด้วยไม่ตอบงอนไม่เคยครับอยู่ด้วยกันมาก็2 ปีกว่าแล้วเนาะ
แค่นอนจับมือเฉยๆทุกคน
แค่นอนจับมือ อ่ะคำถาม2เลย
พี่สองคนจะมีลูกชื่อว่าอะไรครับตอบด้วยนะครับ
ชื่อว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้ดิไม่คิด
กก
ไม่รู้ดิ
<laughs> ชื่อกบไหม
ชื่อกบมั้ง
กไก่ทั้งคู่
มันก็ยังคิดไม่ออกอ่ะทุกคนไปเดี๋ยวไปคำถามที่3เลยพี่สองคนอายุเท่าไหร่คะพี่ทั้งสองคนห่วงกันไหมคะพี่อายุ20ครับกำลังจะเข้า21ปีนี้เนี่ย
พี่ก็21ก็กำลังจะ22อีกไม่กี่เดือนเนาะ
ห่วงกันไหมก็ห่วงอยู่แล้วครับคนเป็นแฟนกันอ่ะ
ห่วงมาก
ห่วงแน่นอนไง
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
อากวางถามต่อ
คำถามต่อไปเลยนะถ้าพี่ครบล้านซับพี่จะทำอะไรครับ
ก็ทำ YouTube ต่อได้แหละ <laughs> ทำ YouTube ต่อครับก็ทำ YouTube ต่อก็โอเคนะทำ YouTube ต่อคำถามที่5นะครับ Q&A เจอกันที่ไหนตอบด้วยนะพี่สุดหล่อเจอกันที่ไหนอ่ะเจอครั้งแรกที่หน้าวิไลนะทุกคนเขาให้พี่ไปรับไง
ก็ตอนนั้นพี่ไม่มีรถอะหนูทุกคน
คำถามต่อไปครับพี่สองคนเกิดจังหวัดอะไรครับ
กักอะเกิดจังหวัดอะไร
พี่เกิดปทุมธานีครับแต่มาโตพิโลกนะ
สำหรับพี่นะเกิดจังหวัดพิจิตรจ้า
คำถามต่อไปครับพี่สองคนคบกันมากี่ปีแล้วตอนนี้ก็เท่าไหร่วะ2 ปีกับอีก7 เดือนมั้ง2 ปี 7 เดือนครับทุกคน2 ปี 7 เดือนพี่น้ำหนักเท่าไหร่และส่วนสูงเท่าไหร่พี่หนักตอนนี้ก็ประมาณ67 68ครับสูงประมาณ160เอ้ย166 167แล้วกว่า
ไม่บอกได้ไหมอะ
บอกเลยเร็ว
เท่าไหร่อะ60ทุกคนแล้วก็สูงประมาณ160อะถึงเปล่าไม่รู้หรือเกินก็ไม่รู้นะไม่เคยวัดเลย
คำถามต่อไปทำไมพี่เลิก stream และพี่ชอบพี่กวางตรงไหนใช่ไหมก็ชอบที่เป็นกวางนั่นแหละครับแล้วก็เลิก stream เพราะว่าเดี๋ยวจะไป stream ช่องทางอื่นแล้วก็ไอ้ตรงนี้เราจะมาทำแค่คลิปอย่างเดียวเนาะอยากถามว่าทำไมต้องทำ YouTube และความฝันอยากเป็นอะไร
เฮ้ยเป็นจุดเปลี่ยนเลยเนาะคือตอนแรกเราไม่ได้คิดจะทำเนาะแต่คือเราทำงานโรงงานกันมาก่อนไงแล้วแบบมันเห็นน้องมังเขาทำแล้วเราแบบว่าเราน่าทำบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่ พี่ก็เลยลองทำบ้างมันก็โอเคอ่ะ
ใช่
ใช่พี่สองคนรู้จักกันได้ไงครับก็ไม่รู้ดิเขามากดไลค์ให้พี่ไงทุกคน
กดแค่3 อันเองทุกคน
พอกดไลค์ว่าพี่ก็เลยทักไปแชทมันก็มีบอกอยู่เทะ
แต่มึงก็ทักกูมาเองอะ ไม่คือเปิดเฟซมาของมึงมันขึ้นเองไงกูก็แค่ไลค์ธรรมดาแบบว่าแค่เห็นก็ไลค์ไลค์ไลค์ไม่ได้จะแบบไปส่องเลย
แล้วก็คำถามต่อไปนะครับถ้าพี่กั๊กมีกิ๊กพี่กวางจะรู้สึกยังไงก็ถามมาเลย
ก็รู้สึกโมโหนะทุกคนก็เคยมีประสบการณ์แล้วก็ทะเลาะกันด้วยความที่ว่าพี่โมโหพี่ก็ตบหัวมันแตกเลยจำได้ใช่ไหมจำได้ใช่ไหมเจ็บไหม
เจ็บ
เออ
แล้วคำถามต่อไปเลยดีกว่า Q&A เวลาพี่ท้อพี่มีวิธียังไงครับ FC ตลอดเวลาท้อช่วงนี้คือแบบเนี่ยวันที่ลงคลิปเนี่ยคือแบบวิวตกนะทุกคนเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมา20วันไงแต่ว่าก็ทำไปเรื่อยๆครับมันก็ท้อแหละทำไงได้รอ YouTube เปิดการมองเห็นมากกว่านี้เดี๋ยววิวมันก็กลับมาเองโอเคคำถามต่อไปครับ Q&A พี่ซื้อของอะไรมีราคาสูงให้แฟนครับนี่แหละโทรศัพท์นี่แหละ
นี่ เครื่องนี้เลย
20,000 กว่านะครับก็อนาคตไม่รู้เหมือนกันนะโอเคคำถามต่อไปครับพี่สองคนชอบกินอะไรมากที่สุดครับ
ของทะเล <laughs> ของทะเล
ของทะเล
ใช่พวกทะเลเผาบุฟเฟ่ทะเล <laughs> ก็ดูตัวสิแล้วเองอะ
ชอบกินอะไรพี่ชอบกินอะไรที่เป็นแบบหมูหมูอ่ะทุกคนหมูกระทะ
แต่กะก็ชอบเฟรนช์ฟรายทอดเนี้ย
พี่จะชอบเฟรนช์ฟรายนะครับแล้วก็คำถามต่อไปนะทุกคน Q&A พี่จะแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่คะพี่คิดไว้ว่าพี่จะสักแบบ24นะทุกคนกวาง25พี่24ตอนนั้นก็แบบขอให้แบบมีบ้านมีรถก่อนนะคือแบบยังไม่รีบไง
แต่งตอนไหนก็ได้นะทุกคน
มันแต่งตอนไหนก็ได้ถ้าเกิดเราอยู่ด้วยกันมันก็อยู่ด้วยกันนะทุกคนพร้อมเมื่อไหร่ค่อยแต่งถ้าเกิดเรา
แต่งเลยไหม
มารีบแต่งอ่ะบางทีเงินนู่นนี่นั่นที่เราจะเป็นต้องใช้ไว้ลงทุนไว้ซื้อบ้านซื้อรถก็คือเหมือนแต่งไปแล้วแบบถ้าเลือกมีเงินล้านหนึ่งจะเอาไปแต่งแฟนเลยหรือจะเอาไปสร้างบ้านถ้าเกิดแต่งแฟนปุ๊บไม่มีบ้านอยู่ใช่ไหมก็คือเราอยู่ด้วยกันเราอย่าเพิ่งไปคิดมากก็คือพร้อมเมื่อไหร่ค่อยแต่งโอเคครับคำถามต่อไปครับพี่คิดว่าประยุทธ์จะออกตอนไหนครับ
<laughs> เรายังไม่พร้อม ใช่ สร้างบ้านก่อน อุ้ย
อันนี้สาระก็ไม่รู้อ่ะพี่ก็ทำอะไรไม่ได้ไงถ้าเขาไม่ออกเรื่องของเขา
เอาง่ายๆพี่คงไม่ตายก่อนแน่ๆ
เออ พี่คงไม่ตายก่อนแน่นอน
<laughs> เออจริงๆ
โอเคพอ
<laughs> เดี๋ยวบิน
ไอ้คำถามพี่ออยอ่ะก็ได้พี่นั่นแหละได้พี่ออยนั่นแหละ
<laughs> อ๋อออยถามเหรอ
ออยชาญรงค์ก็ได้พี่แหละเมื่อก่อนก็รู้ว่าเป็นยังไงกันอะใช่ไหมล่ะคำถามต่อไปครับอนาคตพี่จะทำ
อืม
YouTube อีกไหมครับทำครับก็คือทำเรื่อยๆแหละจนกว่าแบบจะมีธุรกิจที่แบบว่าสมมติพี่ทำ YouTube จนถึงแบบ30แล้วแบบมันก็พอได้ไปเรื่อยๆจนถึง30แล้วตอนนั้นอะถ้ามีธุรกิจส่วนตัวอะไรก็อาจจะแบบทำไปด้วยอะไรไปด้วยแต่ว่าจะเน้นทางธุรกิจมากกว่าครับ Q&A พี่เติมเพชร Free Fire ไปแล้วกี่บาทครับของพี่จะเติมจริงๆมันก็ประมาณ 6-7 พันแค่นั้นแหละครับพี่ไม่ค่อยได้แบบเล่น Free Fire อะไรเยอะแยะ
ใช่เหรอ
ใช่
หัวขาวหมดไปเท่าไหร่
เฉพาะหัวขาวอย่างเดียวก็ 3,000 กว่าแล้วทุกคน ซื้อทีละพันเพชรพันเพชรมันหมดไปทั้งหมด 9,000 เพชรอะ Q&A พี่กะว่าจะมีลูกกันตอนไหนและกี่คนก็คือแบบอยากมีหลังที่แบบว่าเรามีบ้านมีรถแล้วไงแล้วก็สัก2 คนกำลังดีเนาะ
ไม่มีใครถามเลยเหรอว่าอยากได้ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายอะเนาะมีไหม
พี่เล่น Free Fire มานานเท่าไหร่
ก่อนคบกับกักอะ
KWANG เล่นมานานละแต่ว่าพี่อะ
เล่นตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งอะเอ้ยยังไม่มีซีซั่น
ใช่ ตอนนั้นยังไม่มีซีซั่น
ใช่ยังไม่มีซีซั่นจำได้เลยว่ามีแบบว่าต้นกล้วยเยอะ
ยุคนั้นแบบมีต้นกล้วยซีซั่นอะไรยังไม่มีเลยแล้วก็คำถามต่อไปครับพี่ทั้งสองคนชอบดูการ์ตูนเรื่องใดมากที่สุดครับ
ๆโดราเอมอน
พี่ก็ชอบดูโดราเอมอนอยู่แล้วคือแบบพี่เป็นคนชอบดูโดราเอมอนอยู่แล้วไงก็ไม่คิดว่าแบบมาคบกันแล้วจะชอบอะไรเหมือนกันนะก็แบบ
<laughs> ใช่แล้ว
แต่พี่ไม่ถ้าเป็นถามเรื่องอาหารพี่ไม่ได้ชอบเหมือนกันนะแล้วก็คำถามทำไมถึงมาทำ YouTube กันคะ ไม่รู้ดิพี่ออกจากงานประจำมาแล้วก็มาทำ YouTube เลยทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือไม่รอดก็เหมือนเราทำรอเรียนพี่เรียนกศนแล้วก็อีก2 ปีจะไปต่อปวสเรียนต่ออย่างเงี้ยก็ดีก็อยู่เฉยๆไงหาอะไรทำให้มันได้เงินไปดีกว่า คำถามต่อไปครับพี่สองคนมีความคิดที่อยากจะสร้างครอบครัวด้วยกันไหมก็ต้องมีอยู่แหละครับก็คบกันมาตั้งนานแล้วนะก็แบบมันก็ต้องคิดใช่ไหมล่ะว่าจะทำอะไร
ใช่
แล้วยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันครับทุกคนถ้าพี่ทั้งสองคนทะเลาะกันคนไหนจะเป็นคนง้อใครจะเป็นคนง้อ
ฉันคือเขางอนนี่ง้อนี่งอนง้อมัน
<laughs>
คือมันงอนปุ๊บมันจะไม่พูดเลยนะคือแบบอะไรมันก็จะไม่พูดเลย
พี่เป็นคนแบบ
เป็นคนถ้าโมโหมากอะแบบเหมือนเราหัวร้อนอยู่อะยิ่งพูดไปเขาไม่พูดด้วยเออเหมือนเราเป็นบ้าคนเดียวเออช่างมันเถอะ
ก็ สบายสบายพี่แบบพี่เป็นคนแบบถ้ามันงอนพี่ก็ไม่ค่อยกล้าง้อไงพี่แบบกลัวเสียหน้าไงทุกคนพี่ก็เลยเงียบใส่
ก็เสียฟอร์ม
กลัวเสียฟอร์มพี่จบการศึกษาระดับมไหนครับตอบด้วยตอนนี้พี่จบม.3 แล้วไปเรียนปวช4 ปีเรียนไม่จบพี่ก็เลยกลับมาเรียนกศนครับเรียนกศนเนี่ยพี่ก็เลยทำ YouTube เพราะว่ามีเวลาว่างไงมาเรียนแค่วันอาทิตย์เนาะ
อืม
กวางก็เรียนจบปวชไปแล้ว
ใช
วุฒิสูงก่ว่าพี่3 ปีแต่ว่าก็คือกวางไปเรียน
ไปเรียนต่อปวสไม่จบ
ไปเรียนต่อปวส พี่ต่อปวชตอนนั้นไม่จบทั้งคู่ก็เลยออกมาก่อนพี่เรียนกศนเพื่อให้วุฒิเท่ากวางแล้วก็จะกลับไปเรียนพร้อมกันห้องเดียวกันโอเคมาคำถามสุดท้ายเลยดีกว่าเราแบบคำถามไฮไลท์เลยนะครับนมพี่กวางกี่ซีซีครับ
เอ้ย
ไหนมาดูดิ
ใครถามเนี่ย
เอาขึ้นมาทุกคนคิดว่านมกวางกี่ซีซีอะดู
โอ้ยบ้าเบิดเดิม
คิดว่ากี่ซีซี
อย่าจับ
คิดว่ากี่ซีซีก็พี่ก็ไม่แน่ใจนะก็ต้องถามกวางของกวางกี่ซีซีรู้ป่ะพอรู้ป่ะ
ก็น่าจะประมาณ4-5มั้ง
น่าจะประมาณ500อะทุกคน
ประมาณนั้นนะ
ประมาณ500มันบวกกับน้ำหนักตัวแล้วก็ความอ้วนของตัวขึ้นอีกเฉลี่ยนมจริงๆของกวางก็น่าจะประมาณ500ซีซีนะครับทุกคนก็คือแบบเคยทำคลิปถามเรื่องขอเรื่องทำนมแล้วก็ให้ตังค์ไปทำนมอะไรคือแบบหลายรอบละบางคนก็ไม่รู้ว่าซีซีเท่าไหร่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซีซีเท่าไหร่ก็เลยเนี่ยมาดูคลิปนี้ก็แบบเดาๆเฉลี่ยถือว่าเฉลี่ยแบบ500-600โอเคทุกคนคำถามก็ครบแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะโพสต์รอบ2แล้วก็เดี๋ยวประมาณสัก2 เดือนครั้งเดี๋ยวพี่จะโพสต์ใหม่อีกทีนะครับทุกคนโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ
ก็ตอบทุกคำถามแล้วนะคะถ้าเกิดใครสงสัยอะไรก็ค่อยคุยกันใต้คอมโอเคค่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้เราสองคนแล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนนะทุกคนสุดท้ายช่อง KWANG Channel นะทุกคนอย่าลืมไปกดติดตาม <laughs> บ๊ายบาย